เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นพร้อมกับการเยียวยา 3 กลุ่มเปราะบาง รับเงินเร็วขึ้นนะคะ เป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ และเกาะติดในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้รับสิทธิ์รับวงเงินอะไรบ้าง มีเงินพิเศษด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายด้วย ที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นตรวจสอบเช็คสิทธิ์ให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับความคืบหน้าในการลงทะเบียนนะคะ รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับปีงบประมาณ 2570 ขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์เบี้ยยังชีพรับเท่าไหร่ รับอย่างไร รับแบบไหน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่รอคอยสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะ คุณผู้ชมในการเพิ่มสวัสดิการ ในการเพิ่มบำนาญทั่วหน้าค่ะ ล่าสุดวันนี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมในกลุ่มนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ผู้สูงอายุนะคะที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ได้รับเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุในแต่ละเดือนจะโอนเงินให้เร็วขึ้น เนื่องจากว่าวันที่ 10 ธันวาคมตรงกับวันหยุดรัฐธรรมนูญค่ะ จึงต้องเลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ซึ่งการจ่ายเงินยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินอายุ 60 ปีถึง 69 ปี ยังคงรับอยู่ที่ 600 บาทค่ะ 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปี รับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ และนอกจากนี้ตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการนะคะ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของกรมกิจการเด็กกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 600 บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปในปีงบประมาณ 2570 ขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่กำลังจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุค่ะ ล่าสุดกรมกิจการผู้สูงอายุเปิดขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนเบี้ยชีพผู้สูงอายุนะคะ ในปีงบประมาณ 2570 แล้ว ซึ่งสามารถเช็คคุณสมบัติเงื่อนไขในการรับเบี้ยชีพผู้สูงอายุ และเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไปบ้างนะคะ ในการรับเงินอัตราในการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดจ่ายวันไหนแต่ละเดือนรับอย่างไร เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังจะอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็รอรับสวัสดิการจากทางภาครัฐในปีงบประมาณ 2570 นะคะ ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในปีงบประมาณ 2570 นับอายุถึงวันที่ 1 กันยายน 2569 แล้วก็ต้องเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 ด้วย